ค่ะมาชิมกันค่ะเพื่อนๆข้าวต้มนะคะข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้งอร่อยอร่อยค่ะทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆอยู่บ้านอากาศ หนาวหนาวร้อนๆนะคะตอนนี้ นี่นะคะ กุ้งเน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เห็นไหมคะ กุ้งสดๆเน้นๆเลยค่ะ อืม อืมอร่อยมากๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้นะคะ ดีมากเลยค่ะ ร้อนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นจำนวนที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราประมาณนี้นะคะเราจะทำ ข้าวต้มกุ้งกันค่ะนี่นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เราก็เก็บใส่ต้องช่องแข็งเหมือนเดิมค่ะ ค่ะนำกุ้งที่เราต้องการนะคะใส่ลงไปในซิงค์นะคะพร้อมกับถ้วยแล้วก็เปิดน้ำนะคะจะเป็นน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆห้ามใช้น้ำร้อนนะคะค่ะเราก็จะเปิดน้ำเย็นนะคะละลายเข้าไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเย็นนะคะย้ำนะคะไม่ใช่น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นนะคะน้ำเย็นจัดๆนี่แหละค่ะ เปิดใส่ไปเลยค่ะละลายไปเรื่อยๆนะคะประมาณสักไม่เกินสิบนาทีค่ะเรามาดูกันค่ะ กุ้งนะคะเห็นไหมคะ เขาก็จะ คืนความ น้ำแข็งออกหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ เห็นไหมคะ ความสดของเขาค่ะเหมือนกับเราซื้อมาจาก ตลาดเลยนะคะสดใสปริ้งเลยค่ะเพื่อนๆเราก็เอามา ผ่าหลังแล้วก็ประกอบอาหารได้เลยนะคะ ใช้น้ำเย็นนะคะเพื่อนๆห้ามใช้น้ำร้อนค่ะ กระเทียมเจียวค่ะพี่แขกชอบเจียวกระเทียมนะคะทุกครั้งที่เราทำอาหารเราก็จะได้กลิ่นหอมสดใหม่ๆทุกครั้งนะคะเราตำทั้งเปลือกนะคะก็จะได้ ความสวยงามด้วยค่ะ กระเทียมเจียวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะเราไม่ใช้ผงชูรสนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยกุ้งค่ะ กุ้งสดที่เราทำมาสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราต้มแค่พอกุ้งสุกนะคะ เราจะไม่ต้มนานนะคะ ไม่งั้นกุ้งจะแข็งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ อากาศหนาวๆเนี่ยทานข้าวต้ม สดน้ำร้อนๆกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กุ้งเด้งๆเลยค่ะ เราก็จะใส่ ผักชีนะคะ โรยลงไปนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ตามด้วยกระเทียมเจียวของเรานะคะ ชอบมากใส่มากค่ะ ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ หอมๆค่ะ เราจะมาชิมกันนะคะ ตอนนี้พี่แขกขอปรุงรสก่อนนะคะ ใส่น้ำส้มลงไปค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เราชอบมากน้อยนะคะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ พริกป่นค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ชอบเผ็ดหรือไม่ชอบเผ็ดหรือชอบธรรมดานะคะ